ที่ผมได้มาทำก็คือปีที่ 3แต่ว่าก่อนนั้นนะคือปีแรกที่เขามาทำใบสุดท้ายพอดีเลยประมาณเดือนกันยาตุลาละแฉะเลยครับ
ครับ ครับ
ซึ่งสภาพต้นก็เนาะประมาณนึงปีแรกก็คือมันเป็นความท้าทายแล้วก็เป็นงานที่ ผมก็เริ่มต้นมาจากการทำสวนตัวเองก่อน สวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีน้องรุต
สวัสดีนะครับแฟนๆนะครับ FC ของพี่ยามนะครับ <laughs> วันนี้ยินดีครับที่ได้เข้ามาในสวนครับ
มาหาความรู้จากน้องรุต
ครับผมชื่อนิรุธ ทองกำเนิดนะครับอาชีพเป็นคนทำสวนชาวสวนนะครับคนหนึ่งของจังหวัดระยองนะแต่ตรงนี้เป็นพื้นที่จันทร์ ได้รับการติดต่อมาดูแลนะครับหน้าที่หลักของผมก็คือ อย่างสวนนี่คือเราก็เข้ามาดูแลควบคุมพูดกันเข้าใจง่ายๆคือผู้จัดการสวนนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ คำว่าจัดการสวนเนี่ย ทำสวนทุเรียนทั้งปีนะรุต
ทั้งปีครับทั้งปีใช่ใช่
ก็คือ การจัดการที่น้องรุตว่าเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการเตรียมต้นหลังจากเราตัดแต่งลูกไปแล้ว
ใช่ครับ
การทำชุดใบ ดูแลให้ชุดใบสมบูรณ์ การกระตุ้นให้ออกดอก การจัดการใบอ่อน
ถูกครับเนี่ยครับ
การจัดการลูกทั้งหมดนี่คือผู้จัดการสวน <laughs> ต้องทำถ้าพลาดขั้นตอนไหนขั้นตอนหนึ่งผลผลิตที่คาดว่าจะได้ไม่ได้เลย <laughs> อันนี้วิชาการพี่ยามก็เรียนมาอย่างนี้แหละแต่ว่าวันนี้ต้องให้น้องรุตเขาพูดถึงการปฏิบัติว่าทำยังไง
ปฏิบัตินะ ที่ผมได้มาทำก็คือปีที่ 3แต่ว่าก่อนนั้นนะคือปีแรกที่เขามาทำใบสุดท้ายพอดีเลยประมาณเดือนกันยาตุลาละแฉะเลยครับ
ครับ ครับ
ซึ่งสภาพต้นก็ประมาณนึงปีแรกก็คือมันเป็นความท้าทายแล้วก็เป็นงานที่ผมก็เริ่มต้นมาจากการทำสวนตัวเองก่อน
ดูสภาพใบแล้วหนักใจไหม
หนักใจไหมหนักใจมากเขาเป็นสเกลที่ใหญ่เราเคยทำทุเรียนอยู่ที่บ้านก็หลักร้อย
ครับ
มาเจอหลักพันซึ่งถามว่าดีใจไหมดีใจครับหนักใจไหมหนักใจ <laughs> แต่ด้วยความท้าทายและเป็นโอกาสที่เราจะได้มาดูแลสวนที่มันสเกลใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็มันเป็นอาชีพที่เรา มันเหมือน ฟ้าหรือสวรรค์เขาสั่งเรามาทำแบบนี้หรือเปล่า <laughs> พูดไปนั่น
คราวนี้โดยสเกลงานที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยถ้าเป็นความคิดพยายามนะประเมินต้นปุ๊บ เห็นสภาพใบงั้นนะ มันต้องเรียกรากกระชากใบก่อนเปล่า
ทุกอย่างในแนวคิดของผมนะครับต้นไม้ครับผมเองนะเอาความคิดคือผมต้องเริ่มต้นจากรากจากดินหมดก่อนครับก่อนที่ต้นไม้จะแตกยอดแตกใบรากต้องสมบูรณ์ก่อนพี่ยามคนกินอาหารทางปาก
ครับ ครับ
ต้นไม้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยกินอาหารทางราก ทางใบเป็นส่วนประกอบถามว่าต้องเติมไหมก็ต้องเติมแต่ในสัดส่วนที่น้อยกว่าทางรากเยอะครับอันนี้คือหลักของความจริง
ครับ
นะครับซึ่งหลายๆท่านที่ทำสวนมีประสบการณ์ก็ คุยเขาเรียกอะไรให้ความเห็นตรงกันพูดเป็นเสียงเดียวกันครับ
พูดในแนวเดียวกันใช่ ใช่ใช่ต้องเรียกรากกระชากใบเรียกรากก่อนแล้วใบจะมาเอง
ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้จากประสบการณ์พี่ยามนะถ้าเกิดว่า สวนที่ตัดลูกเสร็จแล้วปล่อยต้นโทรมแล้วก็ไม่สามารถจะเรียกรากมาได้เนี่ยใบจะมาช้าปกติเลย
ครับ
คราวนี้พอรุดทำเนี่ย หลังจากที่ปรับดินเนี่ย เรียกรากมาแล้วเนี่ย ชุดใบมาเร็วกว่าเดิมไหม
มาปกติครับสังเกตนะครับก็เนี่ยระยะลูกอีกเดือนหนึ่งตัดใบคือก็ยังปกติ
ครับ
นะครับไม่มีถอดไม่มียอดไม่ขวาด คือจากสภาพรากที่มันสามารถดึงอาหารขึ้นไปทดแทนได้ตลอด
ใช่ ครับ
นะครับ
คราวนี้พอปีแรกย้อนกลับไปปีแรกที่บอกมาถึงดูสภาพใบแล้วก็ต้องประเมินต้นเรียกรากกระชากใบหลังจากนั้นทำไงต่อครับ
ก็ทำใบชุดที่หนึ่งเพราะชุดชั้นใบนี่คือเป็นการสะสมพลังงานของเขา
ครับ อันนี้นี่เมื่อกี้พี่ยามเดินดูสวนหนึ่งรอบนึงแล้ว ช่องไฟระหว่างแถว ดีมาก
ครับ
ภายในทรงพุ่มเนี่ยถ้าเกิดพี่ยามมาดูนี่แสง ผ่านได้ดีมากเลย
ระยะนี้ก็ประมาณ10 คูณ 10ซึ่งมันก็พอดีในการที่ว่ารถไถหรือว่าคนงานเข้าไปแล้วก็ระยะทรงพุ่มไม่ซ้อนกันเท่าไหร่แต่ว่าถึงเวลาเราก็ตัดแต่งอีกทีนึงนะครับหลังจากที่ตัดลูกเสร็จนะครับ แล้วก็การตัดแต่งเนี่ยมันจะเป็นการกระตุ้นนะครับ อย่างถ้าเกิดมันมีสารพวกตกค้างอยู่เงี้ยที่มันอยู่ตามยอดนี้ครับ
ใช่ผักโคบิโซนที่ยอดเราต้องมีการล้างสาร
หลังสารก็คือขลิบยอดออกเลยครับ
โอ้โห ครับ
ที่มันสะสมอยู่ตามปลายยอดนะครับกรรไกรนะครับขลิบเลยครับซึ่งมันเป็นหลักธรรมชาติอะพี่มันเป็นหลักที่ใช้วิทยาศาสตร์ในการจับคือ
ครับ
สิ่งที่ผมทำเนี่ยครับ อย่างเงี้ย ต้นทุนหรืออะไรถ้าเกิดมานั่งกดคิดเลขจริงๆครับก็ถือค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วก็ต่ำซึ่งมันเป็นจากการที่ว่าเราสังเกตต้นไม้ครับพี่
อืม ครับ
การตอบสนองเนี่ยผมทำก็คือจุดประสงค์ในการทำก็คือเพื่อการพาณิชย์ ไม่ได้ทำกินเองอยู่แล้ว การทำได้ไซส์ได้คุณภาพครับ ในสมมติว่ามันมีอยู่ประมาณ40ลูกใช่ไหมมันต้องไปถึง35ลูกพี่ที่มันต้องไปกล่องได้ ซึ่งตรงนี้มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของ คนที่เขามาจ้างเราว่าง่ายๆเนาะ
ครับ
เพราะว่าเขาจะเห็นเม็ดเงินมากกว่าแล้วก็การลงทุนอ่ะทุกคนต้องเคาะตัวเลขหมดแหละว่าลงทุนเท่าไหร่ได้ผลตอบแทนเท่าไหร่
ใช่
ตรงนี้เป็นโจทย์ของเราเป็นหน้าที่ของเราเลยครับ
ถ้าเอาประสบการณ์พี่ยามที่ไปดูสวนอะไรสวนเนี่ย บางสวนก็ทำได้บางสวนก็ทำไม่ได้แต่ถ้าเกิดเรามีที่ปรึกษามีคนที่เขาช่วยทำนะ เขาอาจจะ แนะนำจนทั้งเราสามารถจะทำได้ผลเพราะว่าโดยประสบการณ์ในการดูสวนของรุดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ครับก็ในส่วนตัวก็ประมาณที่เราให้พี่ยามฟังแต่ต้นนะครับมันเป็นหน้าที่เราที่เราต้องปรับความเข้าใจในการทำสวนว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ด้วยเหตุผลอะไรทำไมต้องลงทุนไอ้นี่เติมไอ้นี่ออกไปเราเข้าใจหรือเราถึงจะดำเนินการ เราก็แพลนงานก่อนล่วงหน้าเลยว่าสมมติว่าแนวโน้มของ วัตถุดิบพวกสารเคมีปุ๋ยมันจะขึ้นเราก็แพลนไว้ก่อนว่าเราต้องใช้ปีนี้เท่าไหร่เพื่อสมมติว่าปุ๋ยขึ้นไปตันละ 20,000 เราซื้อต้นปีแต่มันประหยัดได้ 20,000 สมมติสวนเราใช้ปุ๋ย10 ตันเราก็ประหยัดเงินได้ 200,000 อันนี้ก็เป็นหน้าที่เราเหมือนกัน
ครับ
ไม่ใช่ว่าทำงานวันต่อวัน มันเป็นงานที่ว่า ยิ่งกว่างาน routine เนี่ยพี่หน้าที่ดูแลเราก็ต้อง plan งานไว้ให้เขาก่อนเรื่องต้นทุน เพื่อจะได้ลดต้นทุน เพราะเรามีแนวโน้มเพราะว่าเราอยู่ในวงการเนี่ยเราไม่ใช่ว่าทำอยู่ในสวนอย่างเดียว เราต้องเรียนรู้เรื่องของตลาดวัตถุดิบสิ่งที่เราต้องใช้ด้วยมันมีแนวโน้มไปทางไหนสถานการณ์ที่ผ่านมาทุกคนก็เห็นอยู่แล้วครับว่าปุ๋ยยามันขึ้นแล้วขึ้นแบบ 40% 50% เงี้ย
ใช่
ถ้าเกิดคุณไม่ได้ plan ไว้เลยแบบ แล้วเรามันขึ้นอย่างเงี้ยตันละหมื่นเงี้ยโดนไป10 ตันก็แสน
ใช่
<laughs> ซึ่งเป็นหน้าที่ของเรานะครับ
เราเป็นลูกจ้างเขาเราก็อยากให้นายจ้างเราประสบความสำเร็จเนาะ
มันก็ในมุมมองของผมมันก็เหมือนต้นไม้ที่เราปลูกเองครับดูแลเองเหมือนสวนเราเองครับถึงว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของก็จริงแต่ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นมากกว่าเราทำงานเราก็ต้องรับผิดชอบในหน้าที่ในสิ่งที่เราต้องดูแล
ครับ ครับ
แล้วอีกอย่างคือมันก็เป็นผลตอบแทนเราด้วย
ครับ
ว่าทำพวกนี้มันก็ต้องมีเปอร์เซ็นต์ใช่ปะ
ใช่
ถ้าเกิดเราทำเปอร์เซ็นต์ในระดับที่ เขารับได้เรารับได้มันก็ happy นะครับ อย่างพวกนี้ครับ มันก็เกิดการฟื้นฟูจากที่ว่าเคยลงทุนเพื่อรักษาต้นนู่นนี่นั่นก็กลายเป็นว่าต้นอย่างพี่ยามเดินยังไม่เห็นต้นป่วยใช่ไหมครับ
ใช่
มีต้นป่วยอยู่ต้นนึงอ่ะง่ายๆอยู่ตรงนู้นต้นเดียวในทุเรียนประมาณเนี้ยหลักพัน
สุขภาพดีดูต้นที่ผ่านมาเนี่ยก็ดีทุกต้นเนาะ สภาพใบดีมากเลย